อ้าวเปิดคลิปเปิดภาพออกมา ตอนเช้าๆป้าลุงไงเนาะ แสง กำลัง สิพ่นขอบฟ้าป้าลุงไงเนาะ ตอนเช้าๆ เวลาหกโมงตอนนี้กับป้าลุงไงเนาะเดี๋ยวไปทุ่งให้ทุ่งนากะเต็มไปด้วย ใบข้าวห่วงข้าวเกี่ยวสะอุสะอุ่มทั้งเขียวทั้งเหลืองพี่น้องไงเนาะ บางให้ก็เหลืองบางให้ก็เขียว เพราะว่าตอนนี้ก็ เข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วปะลุงไงเนาะจะอีกจักหน่อยนี่ก็ได้ เริ่มแล้วเนาะ เขาก็ออกมาออกห่วงแล้วปะลุงไงเนาะ อ่ะแม่น้องนิวก็กำลังสิลงไปยาม เบิ่งต้นอีกก่อนพี่น้องไงเนาะตอนเช้าว่าสิเป็นได้ใดปะลุงไงเนาะเอาก่อนอื่นก็ สบายดีสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีกันเบิดสุขุสุคน พบพ้อกันกับช่อง YouTube แม่น้องนิวตอนเช้าๆมาดูเนาะมื้อนี้ ลงไปยามมันก่อนเอากระปูเอาหอยก่อน จากที่น้ำในเฮา บกพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่านี่ก็เอาปูเอาปลาเบิดมื้อปลาลุงเอ้ยเนาะ มื้อนี้ ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำกระบกแล้วแหละมื้อนี้เนาะแต่ว่าแม่น้องนิวสิลงไปจอบมึงก่อน สิ มีอยู่บ่เนาะ <coughs> โอ้ วานนี่เที่ยวเบิดมือทางจน โกนก็ลุงเลยเนาะ จนหญ้าจนตายอันคณะกัน <laughs> พากันเที่ยวเบิดมือพี่น้องเอ้ยเอาปลาเอาวานนี่บ้าเด้อ ทั้งมวนทั้งเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคน เสียเซลหมู่กูก็มา มาเบิ่งก่อนมาเลยเนาะว้าพี่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางนี้ ต่างจากเมื่อวานพี่ มาเมื่อนี้ หญ้าเขียวอมทุ่มอยู่ปลาลุงเลยเนาะ บ่มีแล้วมื่อนี้ บ่มีน้ำแล้วมื่อนี้เนาะ น้ำบ่หลายคือเมื่อวานนี้ อึบ ลงมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะน้องวินเนอร์กับผู้ ให้เพิ่นอยู่ถ่าแล้วไม่ตุ้ย เสียงห้องอ่อยๆอยู่ อืมมีอยู่บ่ปะลุงไงเนาะ มาลุ้นเบิ่งน้ำกัน รอบเช้า จะเป็นอะไรปะลุงไงเนาะ โอ้ เมื่อวานเด้อปะลุงไงเนาะเมื่อวานนี่บ่ได้เห็นฮอดหญ้าฮอดตองพี่น้องไงเนาะ มามื้อนี้ หญ้าเขียวอุ้มทุ่ม อึ๊บอึ๊บ คือมิดจะหม้อยสมีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มีปูมีปลาอยู่บ่ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มิดจีดีเนาะ โอ้ มีอยู่เด้นี่เนาะ โอ้ปลาเค็งปลาลุงเอ้ยเนาะผู้พุ่นลอยขึ้นมาเลย ลอยขึ้นมาคืนแล้วผู้ โอ้น้ำบ่แห้งแหละปลาลอยขึ้นปลาลุงเอ้ยเนาะ ผู้ ปลาเด้อ อึบอึบอึบ อืม ลงไปอีกลงไปอีก ผู้ อ้าวผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปั๊มอยู่ในอันขอบอันนี้เพิ่น โอ้โอ้ เพิ่นอันขึ้นมาคืนนะผู้ลงไปติดอัน แยง ผู้ อืม โอ้ อ้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ต่างจากมื้อวาน เออ ไปไปเอาทางกดมันไปลงไหนเนาะ ไปลงเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอยู่บ่มื้อนี้ แต่ว่าบ่อย่างนี้ว่าบ่ส่งดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นลงแล้วก็สิขึ้นมาคืนเพราะว่าน้ำหน่อยเนาะ น้ำหน่อยแล้วเพิ่นแล่นกลับคืนไปลุงเอ้ยเนาะ ไปส่องเบิ่ง อึบ อึบมีแต่ปลาเค็งป้าผู้ปลาลุงเอ้ยเนาะ ปลาเค็งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้สิเข้าเบิ่งก่อน เข้าสั่นเพิ่นลงพี่ก่อนเนาะ ไปไปเดี๋ยวไปลงเลยเนาะไปลองเบิ่ง มีอยู่บ่มื้อนี้เนาะ น้ำหน่อยแต่เพิ่นลงก็ขึ้นขึ้นไปเลยเนาะ เพราะว่าน้ำเฮามันยังหน่อยเพิ่นแล่นกลับ แล่นกลับคืน โอ้ย จักสิเมนขี้เหนือจักสิเมนหยังพี่น้องเอ้ยทำมาปีพวกเนาะ อ้า อ่อนต้นอยู่นี่ เหนือบ่อยหรือในหอยปลาลุงเลยเนาะมา หอยแน่ปลาน้ำแน่ นี่แหละน้ำหน่อยแต่หอยเพิ่นสิลงไป แต่หอยบาด หอยแน่ปลาคอแน่ ซิวน้ำเอาบลายพี่น้อยเนาะ ปลาก็ลงกันไหลขึ้นไหลกลับขึ้น มาหอย ทั้งหอยทั้งขี้เหงื่อพี่น้องเลย มาไปขึ้นก่อน ไปเถื่อเพิ่นลงอีก น้ำหน่อยไหลๆขึ้น ฝนก็หยุดตกเลยมาลงเลยเนาะ ฝนมาตกอีกเลย การมีฝนนะแม่นบกหน้าน้ำก็ได้ โอ้โห นี่แต่มักกะหอย หอยเซอรี่พี่น้อยเนาะอ้า ไปขึ้นไปเบิ่งน้ำกันไปลุงเลย แต่มังหอยอึ๊บ เอ้ยรอบเช้าหมอ หมอมานปลาพี่น้อยเนาะ มานแต่มังหอยอัน ฮ่าจ้ะ พี่ มานแต่มักหอย แต่หอย พี่น้อย หอยขี้เหงื่อ ปู หอยเริ่มลงแล้วบาด ปลาซิวก็ มีโบราณ เดี๋ยวขึ้นไปมุกอยู่พี่น้องเนาะไปเลือกมุก ก็มันมันมีหลายแล้วบ่อยากปะลุงไงเนาะตอนนี้หน่อยแล้วอยากวัน ตอนมีหลายคือเมื่อวานนี่บาด บ่อยาก ตายนั่นก็มีปลาก็ได้ เพราะว่าแต่เมื่อคืนนี่ก็ไปลงมายามปลาลุงเนาะ มีแต่ทั้งลุงจ้อยกับอันลุงหันเพิ่นยามแต่หัวเลงแต่ก็แล้วเลย อ้าวหมักหอยนี่นะ ปวดว่าพี่น้อง ไปเอาขึ้นไปพุ่นละ หอยก็ได้เนาะเพื่อมีตุ้ยเพิ่น อยาก ไปใส่ไปลงให้เนาะเป็นเทิงพุ่นละบาทนี่ โอ้โอ้ ตัดภาพมาบาดนี้ปลาลุงไงเนาะไปไปเนี่ยเข้าไปเข้าเข้าน่าน่าน่าดูละเกงข่มใส่หัวได้ดู อย่าเฮ็ดอย่าดื้ออย่าดื้อ
มาพี่มาพี่
อย่าดื้ออย่าดื้อนั่งขำตู้ไว้
มาพี่ มาพี่มานั่งนะแม่พี่มานั่งนะแม่พี่
นั่งขำตู้มา
มา
มามาพี่น้องไอ้เนาะตัดภาพมาบาดนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเรียบร้อยปลาลุงไอ้เนาะคือ
เออเออ มานั่งเก้าอี้นี่เออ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 สบายดีเด้อลูกอ่ะ
อ่า แกงปลาแล้วก็มุกปลาสบายด
เออเออบาย เออสีบายดี
เด้อ สบายดีก็มี
สบายดี
โดยหมู่ไอ้นิวปลาลุงไอ้เนาะเพิ่นมาเอาปลามากินข้าวน้ำมื้อนี้ มิเด้อ
มา
ยับเข้ามายับเข้ามาเอ้ยมิยับเข้ามาว่ะ
เออนี่เอามาเอามาเอามากิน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 
เออเอาเอาพี่น้องไอ้เนาะแกงปลาใส่มักบวบ
แซ่บ แซ่บ วานนี่บ่ได้แกงวานนี่มีแต่ปิ้งแต่ยังกินวานนี่ล่ะ
ตอนเช้าฝนตกลิ้นยี่ๆพี่น้องเอ้ย ปลา
เออโง่มากกับข้าวปิ้งข้าวจี้กิน
เอ้ ยปลา
มื้อนี้แกง
งูงู ปลาด้วยบ่แม่นงู
อืม
ปลาแกงปลาแล้วก็มุกปลาซิวแม่อันถอดออกจากใบตองเลยตุ้ยอันปลาซิวนะ
เออปลาแกงปลา
อ๋อแมงนี่มุกมื้อเช้านี่ปลาลุงเลยเนาะลงไปยามมื้อเช้านี่แหละ
เออ อ่า
ไปอัน
กิน
ผักนางตู้
อืม
แล้วก็
กิน
อัน ผักขะแยงปลาลุงเลยเนาะ อึบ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 น่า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 
มาไม่ข้าวให้ไหมไม่ข้าวให้เด้อ แมวให้แมวให้
ดื้อเด้อลูกเด้อดื้อเด้อ
กินกินกิน
มามามาปลาลุงไงนะวินวินห้องปลาลุงไงลูก
มาแม่เอาให้นะ
มาเด้อปลาลุงมากินข้าวน้ำนี้เด้อ
ฮันไปโทรมาผู้ เอ้ยมีบ่ลูกของแก้วบ่โทรนำไหนเอ้ยมีกะ
นี่
มีตู้โทรนำแล้วบ่เห็นเมื่อว่าได้นี่แม่นบ่มี
ข้าวเนาะ
ข่าวก่อนค่ะ ยับไปอีกไม่ตุ้ยคุณยับไปทางนี้
ไปไปไป
โอ้เนาะ
ยับไปอีกยับไปอีกยับไปอีก
เออฮ้อนฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนไปเออฮ้อนฮ้อนยาแม่ยาแม่อ่ะกิน
เออ จึ๊บ
ไปไปไปนี่
โอ้ต้องหอดหอดหอด
แม่ เออแม่ให้
แม่บอก
เออแม่ให้แม่บอง
เออบองบองบองเอาบองขอบใจขอบใจ
แม่วาง
อืม
อึ๊บ
ให้มีให้มี บ่วงให้มีเฮ็ด
อย่าเฮ็ดอะไรเฮ็ดให้นี่น่ะของนี่น่ะ มาพี่น้องเนาะกินข้าวคนตกดินงี้งี้มื้อนี้
เออเอ้ยบอกกิน เออชิมดูหาไม่เก่ง
ปลาซิว แซ่บบ่มี นางกะทิเลยนางกะทิว่ะนางกะทิแล้ว อ่าเพชรดิ นี่มาม่าตัวนี้วิน อืม หามัมเพื่อนมีเอาลูกอ่ะ เยี่ยม มียังไง
มาจำแจ่วคือน้ำ
อืมกระเพาะแต่น่าตุ
เอ๊ะปลา ปลาปลา
ป๋าป๋า
ลำบวนที่ตา
อืมของบวบอันไหนเอ้ยมีขอมาก็เอ้ยนิ้วปลาลุงไหนเนาะ
ปลา
ป๋าป๋าป๋า
ดอกเดืองมันน่ะเกลียด
ปลาปลา
เอามาม่าบ่ลูกบ่
นี่
ห้องปลาลุงเนี่ยห้องปลาลุงเนี่ย ปลาลุง มาม่าเด้อ
อ่า
วานนี่มีตุ้ยบ่ได้กินข้าวแกงข้าวยางพี่น้องเอ้ยกลัวปลาขมุกขมุมน่ะกะ มื้อนี้ได้แกงซูมตุ้ยกินพี่น้องเอ้ย
แกงแกงมัน บวบ
มีลิ้นเดิน
สองวิ่งเดียว
มีแล้วเอ้ยมีมีแล้ว
แกงมาบวบสดน้ำปลาใหญ่บ่อยากแล้วปลาลุงเนาะกินปลาน้อยปลารสแล้ว
มีมีแล้ว
เออ
ใช่มาตุ อืมวินเนอร์ก็แซ่บบ่นี่อืมไงมิ อืมอืมอืม อืมเยี่ยม
เมื่อใดเพิ่นบุญชมเรือมันเจ้า
มาเห็นนี้ก็มาเลย
เฮ็ดบอก
วันที่สี่บ่ อ่า ออกพรรษาพี่น้องเลยเนาะ
ไม่ลอยกระทงเลย
เอ้ยมีน่ะบ่
ลอยกระทงแล้ว
เอ้ยนิวนั่นบ่จักเฮือนต้องมาเอา
แม่แม่
กินได้เลย
ลอยกระทงเอาเพื่อนนี่ก็
อืม อืมฝนตกดินสดน้ำมันหอดพี่น้องเอ้ยห้องปลาลุงไงห้องปลาลุงไง
นี่
ยังนี่นะที่แม่นี่เมียงอะไรมืออ่ะ
งูแมว
เอ้ยงูงูงู ปลาบ่แม่นงู
ป๋า
อืมปลา
งู แมว
อืม
เอป๋า
น้ำอืม
แมวแมว
อืม
แมว
เราเห็นปลารถแล้วว่างู
ยศ
ปลารถ
ยศ
อืม ปลารถ มาเด้อห้องปลาลุงแน่
นะนะนี่ นะ นะ
ปลารถนี่ปลารถนี่ ปลารถ
มันไปโรงเรียนนั่นห่อข้าวหรือบ่นาง
สดน้ำ
ไม่เจอ นี่
อืมอืมอืม
แม่
เอายังเอายัง
นี่
อืมมันจืด อืม มันเย็นก่อนฮะ
เรียนแม่ให้เบิ่ง
งู แม่งู
งูมาสิใช่
งู
ปลา เนี่ยได้กระโดดขอบไหมรู้ไหม
ป๋า
อืม ปลาปลาลุง
งู
แล้วตู้เอาเสียงด้วย
อืมไม่ต้องเอาเอาเนี่ย ไปจับถิ่นลงมา น่ะ
เลย
เห็นตัวปลาป่ะ มันทอดไหมเนอะ
ก็อันนี้นะนี่บ่มีห่วงเลย ว่าง
นี่ก็มีเปล่าก่อนใส่ชุดน้ำมั้งแม่เอ้ย อืมเยี่ยม
โอ้ยเลย
ยังไป น่าแม่ว่าแล้ว แม่ว่าแล้วเพชรใช้เบิ้งไปปลาน้ำให้เบิ้ง
เอามา ตอกอยู่พุ่น
เออปลาน้ำไปไปลุกไป ลุกไปน้ำลุก
น่ะเพิ่นเก่งดิ
อืมเราจะชดน้ำอีกเพิ่นก็ได้ ชดน้ำอีกเพิ่นก็เอ้ยเห็นบ่ลายเพิ่น เพชรล่ะ อืม
จอดรถไว้ในหน้าตอนนี้บ่ อืม
ไป พอแล้วบ่อิ่มนะ อืม ฝนตกดินอีกแล้วยังหมดอยู่ฝนกันพี่น้องเลย
มาเข้ามาแล้วก็แล้วก็ย่างเลือกไป
ขาย
นายตานี่บ่ อืมนายตาแม่
นั่นแหละ
แม่แม่น้ำ แม่น้ำ
เพิ่งเขาให้กินที่กลางวันนี่
แม่น้ำ แม่น้ำ
มามาเผามามามา
แม่น้ำ
กินยังบ่ได้เดี๋ยวเราเอามาให้
แม่น้ำ
กล่องลูกกระซิวฮะ
นี่น่ะ
เลย
นี่น่ะ จ้ว
น้ำท่วมน้ำท่วม
น่ะมันมีงูด้วยมาเด้อ
อืม
จ้ว
งู
แล้วเรื่องเรื่องบ่ป่าแล้วนะ
จ้ว
แล้วเดือดเดือดอันตรายห้างเลย
อันนี้จ้ว
เรามีเรามีเตียงบอก
แม่จ้ว
มีจุก
แม่
มันสูบเอ็มมัน
แม่จ้ว
สูบ มันเตียงแล้วเลยก็ก็เสียงเลย
แม่จ้ว แม่จ้ว
อืม เราไม่ถามตัวบ่
มามามา ฮะ
นี่
ท่วมน้ำท่วมน้ำท่วมู
จะง
อ่ะดูอ่ะ
งูไม่งู
มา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 
งู จ้า
เอองูเขียวอู้ยมาบอกว่าลุงเลยที่มาไว้
เดี๋ยวหามาไปเอาไปแม่ที่จ้าค่ะ
นี่ นี่นี่
ไม่ถามอ่ะ
นั่งละ
ผู้หญิงบอก
นี่นี่นี่
ผู้หญิงบอกคือผู้ชาย
เดี๋ยวนี่
ในเราก็ลูก
แม่
เออแม่ฮะ
เอาเนี่ย
แม่
เอ้ย
นี่
อืม
นี่ นี่
อ่ะ
ตู้ตู้
อ่ะอ่ะสู้ๆอ่ะ
ตัวยังว่าขอการหน้าที่ตาสิเนาะจะได้ยี่บ่
มันกำลังเลือกอยู่นะ
เอาปลาปลาสาพี่น้องไอ้เนาะกินข้าวกินน้ำก่อนปลาลุงเลย
อืมแล้วมันแล้วนี่นะให้เตียง
จ้า
ปลากันสดน้ำสดในก็กอกอยู่ทางนี้ก็ได้ฝนตกลิ้นนี่นี่ปลาลุงเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เฮ้ย
แม่นี่
อืมมาสบายดีปลาลุงไหน
นี่
มี <laughs> มาสบายดีปลาลุงแน่ไปสบายปลาลุงเลยเนาะไว้พบพ่อกันคลิปหน้าเด้อปลาลุงเลยเนาะคลิปนี้ก็กินข้าวกินน้ำก่อน
นี่ นี่ แม่นี่
เฮ้ยนี่บ่โอ้
นี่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 
ไปสาสบายดีเด้อบัดทุกค
อะไร อะไรเนี่ย
นเด้ อสบายดี
หนูจุด
หืม ใส่วินเนี่ย
หนูจุด
อ่ะสบายดีปะลุงมาเนี่ย
จุด
สบาย
นี่
สบายดีสบายดีเด้อบ๊ายบาย จุ๊บพ่อ ตาหวาน
นี่
ยี่คิ้วไปแล้วไหลตรูดตรูดแล้ว